สวัสดีครับ วันนี้ได้จ้างรถ มาปั่นฟางสดนะครับ เพราะเราได้เก็บเกี่ยวไปได้สองวันแล้วได้ปล่อยน้ำเข้าแปลงนานะครับ เสร็จแล้วเราจะหมัก เทนเดอร์เลยคือมันหมักไปได้เพราะว่า ฟางมันลอยอยู่บนน้ำเราไม่มีรถย่ำนะครับ อ่า เลยลุงเพิ่มเนี่ยนาลุงเพิ่มเนี่ยแกก็เลยจ้าง รถมาปั่นฟางก่อนนะครับ พอเสร็จแล้วพอปั่นฟางเสร็จแล้ว อ่าพอฟางมันยุบตัวแล้วก็จะเอาเทนเดอร์ลงไปหมักนะครับ น่าจะดีนะครับเพราะจะได้ปุ๋ย ได้ฟางในแปลงนา นะครับ แล้วยังไม่ได้ทำเลยก็ต้องปล่อยไว้ก่อนนะครับเมื่อหมักเสร็จแล้วปล่อยไว้ จะไปทำอีกทีก็น่าจะเป็นเดือนพฤศจิกายนนะครับ เพราะว่า เข้าฤดูของหนาปังนะครับ ครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า อ่าเมื่อตีเสร็จแล้วเมื่อหมักเทนเดอร์แล้วดินเราจะดีขนาดไหนจะเละขนาดไหน นะจุลินทรีย์จะมาก น้อยขนาดไหน นะครับ อ่าแล้วเราก็ค่อยมาดูกันแล้วกันนะครับ